ดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้น้องสาวลี่มาหลินนำ
สบายดีพี่น้อง
เลยเฮ็ดจุ่มจีน จุ่มหรือจุ่มหม่าล่าสู่สาวลี่กินเนาะพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้อง โอ้ หัวปลาหนุ่ม <laughs> ตีนไก่พี่น้อง ตีนบักใหญ่นี่ ทำให้บ่น้อยไปบอกสาวลี่ หน้าเจ้าของช่องกันเลยแหละ มีผักกาดกวางตุ้งเนาะพี่น้อง อ่อนๆ กินคำใหญ่ๆ มีเห็ดเข็มเนาะพี่น้อง มันบ่ตอดยาว เอ้ย ตอดเด้อ ตอดเด้อพี่น้อง หม้อตอด
ขนาดอยู่สูงๆ อย่างนั้นแล้ว มันยังดูดแล้ว ไฟฟ้าน่ะ
มันยาวๆ พี่น้อง ยอเฮาเนาะ ยอเฮาจุ่มเอาเป็นหยัง มันสิเปื่อยโพดเนาะ
เอาโตลงจุ่มเปื่อยแล้วนั่นน่ะ
คืออยากสะท้อนเนาะไฟเฮา
เฮ้ย ใส่กัน
บ่เอาคือนานโพดเนาะพี่น้อง เอาแจ่วเฮา
แจ่วสาวนุกเพิ่นเฮ็ด เออ นกเพิ่นเฮ็ดน่ะ เฮ็ดเป็นกระปุกแล้วเด้อ เอฟซีเอ้ย
เฮ็ดได้
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ แซ่บเด้อจ้า
หน้าบ่ได้แต่งพี่น้อง เละเลย
โต๊ะมันก็บ่ใหญ่พี่น้อง
เอาแบบเล็กก่อนบ่
ฮะ
เอาแบบจอกน้อยก่อนบ่ ลองคอ
ก็บ่เอานะ
ใส่น้ำตาล
มักหลายใส่หลายเด้อ มักน้อยก็กินน้อย
มันสิบ่ตอดเฮาอีกบ่เฮ้ย ตังเล็ก
ดูไปจะดูดมันก็ดูดได้หมอค่ะ
เพิ่นบ่ได้กิน เป็นไร แซ่บบ่ ฮ้อน
สาวลี่ก็เข้าไปทุกช่องเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากติดตามสาวลี่ อยากเห็นสาวลี่ก็ช่องใดสาวลี่ก็เข้าเบิด ช่องอ้วนน้อยอ้วนใหญ่ก็เข้า
มาเฮ็ดงานซอยบ้านหั้นนะ เฮ็ดงานซอยอยู่บ้าน แล้วก็เลยเฮ็ดจุ่มจีนให้น้องสาวกิน แบบซุมแซวกันหน่อยหนึ่งเนาะ ดนๆ เจอหน้ากันเทื่อหนึ่ง ก็เลยขอแบบ จ้า
จะตอดกันได้
มีเส้นสีสวนน่ะ
มาเด้อจ้าพี่น้อง กินกับสาวลี่
มันคือผดแต่ข้างเดียวเนาะ หม้อเฮานะ หม้อเฮาคือผดแต่ข้าง เฮาก็ยับมาบ่อนข้างโพด คีบยาก
ปลาหมึกกะโตบักใหญ่
เส้นร่อนคือบ่ลง ตัวเป็นเส้นแก้วนะบ่
เป็นเส้นดำ หนวดปลาหมึกเฮาเนาะ
ไปคีบมันจะมันดีดตาข่อย บ่กล้าคีบเกิน
โตใหญ่แท้ ก็ได้
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
โชว์พี่น้องดู
เอ้า ผักสลัดเฮาคือบ่เห็นเอามากินเนาะ ไปเอาผักสลัดก่อน ลืมผักสลัดแล้วพี่น้อง กี้นี่ตำโพดพี่น้อง นี่เส้นอันนี้ข่อยว่าแซ่บได้ คือเส้นร่อนนี่
น้ำมันมาใส่อีก
เอ๊ะ หม้อเฮาก็เป็นอันนี้เนาะ เอาลงครึ่งหนึ่งแล้วมันลงอ่อนลงครึ่งหนึ่ง
ให้พี่น้องเบิ่ง
พี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
แซ่บ แจ่วบ่เห็นแซ่บ
ก็บอก
แม่คุณแม่ บอกคุณแม่
อากาศเย็นๆ แบบนี้ กินอุ่นๆ แบบนี้ กินร้อนๆ แบบนี้แซ่บ ร่างกายมันจะได้อบอุ่นนำมันนะพี่น้อง
กินไหม เส้นมัน กินเส้น
อันนี้ข้อยลืมตัดบ่ หรือจั่งใด มาเด้อ เผ็ด น้ำมันนี่ก็เผ็ด
ถ้าเผ็ดจะกินนี่ลงไป บ่หมดหรอก มันกดแห้ง
ก็เลยกินแบบนี้เอา ไปเลาะกุ้ง บ่มีกุ้งสดมื้อนี้ มีแต่กุ้งบ๊วย เฮ็ดเฮาได้เด้อ โอ้ย ลืมได้ว่ามอดไปหยังน้ำนะ ลืมแล้วนี่ เส้นนี่ เส้นมันยังบ่ได้สุก พากันมอดไฟก่อนแหละพี่น้อง
กินมันบ่จ้าง
เฮ้ย ลงกินกัน
กินสนุก กินพี่น้องเบิ่ง กินบ่
ยาวคัก
หักก็ ผมก็ว่า เออ กินอันนี้ ก็บอกว่า เออ กินสุกี้ก่อน
โลก็ ครับ ถ่ายคลิปแล้ว น่ากินมันน่ะ กินมันสุกให้ปลาหมึกน่ะ
แล้วว่าเรากินนะ เลยกินนะ มันเป็นสิ่งที่
แห้งก็ใส่ ยอดสีดา
สีดา
กินให้ที่บ้าง ตักเองมันสด
หมดเลยดี แล้วจังหับ แล้วจังหับ อันนี้คีบให้มันน้อย เพราะอันตัวใหญ่มีกับบ่มาได้ เฮาก็ได้ มาเอาตัวน้อยแป๊ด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 นี่แหละ
กินแบบใจเย็นๆ พี่น้อง แซ่บ
ตีนไก่เฮาอะซื้อเป็นโลพี่น้อง ที่นี่โลหนึ่งมายังกินบ่เบิดซ้ำ สามคนกินยังบ่เบิด
ก็จะทอด
ผสมโซจูขึ้น ให้ขึ้นรถ
เดี๋ยวมันสิติดใจนะ
ให้เพิ่นขึ้นรถ
โอ้ย
คอยเคลียร์หน้าเคลียร์หลัง
มื้อนี้เฮาอยากเป็นเกาหลีหน่อยๆ หนึ่งเนาะ กินโซจูพี่น้อง เกาหลีปนลาว ผสมให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่
หืม
ผสมให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่
มันแห้งก็
ผู้ใดเคยกินก็บ่แห้งผู้ใดเคยอันนั้นก็แห้ง
นี่ถ้าลุงตัวหนึ่ง
จะไปกินตอนไหน
นี่ไง
กินกระทั่งน้ำหูน้ำตาพี่น้องเอ้ย
นี่ก็
ทั้งไห้ทั้งโฮม
เบิดบัดนี้
มันก็บ่เบิดตัวเนาะ
ดอกกินในโจะในถ้วยได้เบิดบ่
เบิดในถ้วยนี่เบิด
เออกินในซี่เบิ่งเบิดเด้อกินแต่ตักเวลาแล้วกินเบิดนะ
เบิดอีกรอบนึง ยอยอ อันนี้แล้วเนาะเขาเอิ้นว่ากินทั้งน้ำตาว่าซั่น อะไรนี้บ่เปิ้นมืออีกแล้วเนาะ
กินบ่เก่งนะพี่น้อง
บ่ได้เค็มเด้
ซาเบะเฮาก็อิ่มไปแล้วหนึ่งลาย ฮ้อนเนาะ ฮ้อนจ้ะ
กินให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
โอ้ยบ่เบิดแล้วเด้อนี่
ปลาหมึกนะ
อ้าวเบิ่งอะหม้อเฮาก็ติดบัดนี้
นั่นบ่มีแล้ว
กินสัก
ไป
ใส่เลยเด้ โอ้ยอย่าไหลออกนะอย่าปีนออกนะ
กินให้ FC เบิดเด้อ
ต้องเลี้ยงได้เนาะ
หาบ่วง งาน
กระดูกออกแล้วเหลือแต่อันนั้นแหละแซ่บเหลือแต่ซี้นมันน่ะ
ถ้าสาวนุก สนุกคนลงคลิปจ้าขอโทษขออภัยกันหลายๆเด้อ FC เด้อว่ามีเวียกมีงานจ้า ก็เลยค่ำ มาอยู่บ่
มันก็จะอยู่แล้วนี่เนาะ บ่รอดแล้วนี่
กินแต่ตำเนาะ มันกรอบๆ
มื้ออื่นกินตำข้าวปุ้นบ่ มื้ออื่นกินตำข้าวปุ้นบ่
แม่น
เนาะ ตลาดเฮามีหลายเด้
ลาบ่
น้ำท่วมเฮือนแหละพากันยกเฮือนใหม่ ก็เลยให้น้องสาวมาให้ซอย มาซอยจับหันจับหนีซอยนั่นนะพี่น้อง คลิปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะสบายดี
สบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย